ธรรมบทภาค 6 อัตวรรควรรณนาเรื่อง อุบาสกชื่อจุลกาลข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเจตวัน ทรงปรารภอุบาสกชื่อจุลกาล ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัตนาวะกตังปาปังเป็นต้น จุลกาลถูกหาว่าเป็นโจร ความพิสดารว่าวันหนึ่งพวกโจรขุดอุโมงค์อันเจ้าของทั้งหลายติดตามแล้ว จึงทิ้งห่อบรรดาไว้ข้างหน้าของอุบาสก ผู้ฟังธรรมกถาในวิหารตลอดราตรี เดินออกจากวิหารแต่เช้าตรู่มาสู่กรุงสาวัตถีแล้ว ก็หลบหนีไปโดยในที่กล่าวแล้วในเรื่องมหาการนั่นแหละ พวกมนุษย์เห็นเขาแล้วพูดว่าคนนี้ทำโจรกรรมในราตรีแล้ว ทำทีเหมือนฟังธรรมเที่ยวไป ท่านทั้งหลายจงช่วยจับมันไว้ ดังนี้แล้วโบยอุบาสกนั้น จุลกาลรอดตายเพราะนางกุมภทาสีช่วย หมู่นางกุมภทาสีเดินไปท่าน้ำประสบเห็นนั้น จึงกล่าวว่านายท่านทั้งหลายจงหลีกไป ท่านผู้นี้ย่อมไม่ทำกรรมเห็นปานนั้น ดังนี้แล้วให้พวกมนุษย์พวกนั้นปล่อยเขาแล้ว เขาไปวิหารบอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท่านขอรับ ก็กระผมถูกมนุษย์ทั้งหลายให้ชิบหายแล้ว กระผมได้ชีวิต เพราะอาศัยพวกนางกุมภทาสี ภิกษุทั้งหลายกราบทูลความนั้นแด่พระตถาคต จะเศร้าหมองหรือผ่องแผ้วเพราะตน พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จุลการอุบาสกได้ชีวิตเพราะอาศัยพวกนางกุมภทาสี และความที่ตนไม่ใช่ผู้ทำ ด้วยว่าธรรมดาสัตว์เหล่านี้ทำบาปกรรมด้วยตนแล้วย่อมเศร้าหมองด้วยตนเอง ในอบายมีนรกเป็นต้น ส่วนสัตว์ทั้งหลายทำกุศลแล้วไปสู่สุคติและนิพพาน ย่อมชื่อว่าบริสุทธิ์ได้ด้วยตนเอง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บาปอันผู้ใดทำแล้วด้วยตนเอง ผู้นั้นย่อมเศร้าหมองด้วยตน บาปอันผู้ใดไม่ทำด้วยตน ผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์ด้วยตนเอง ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ แก้อรรถความแห่งพระคาถานั้นว่า อกุศลกรรมเป็นกรรมอันผู้ใดทำแล้วด้วยตน ผู้นั้นเมื่อเสวยทุกข์ในอบายสี่ ชื่อว่าย่อมเศร้าหมองด้วยตนเอง ส่วนบาปอันผู้ใดไม่ได้ทำด้วยตน ผู้นั้นเมื่อไปสู่สุคติและนิพพานชื่อว่าย่อมบริสุทธิ์ด้วยตนเอง ความบริสุทธิ์กล่าวคือกุศลกรรม และความไม่บริสุทธิ์กล่าวคืออกุศลกรรม เป็นของเฉพาะตนคือย่อมเผด็จผลเฉพาะในตนของสัตว์ผู้ทำทั้งหลาย บุคคลอื่นทำบุคคลอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ คือให้หมดจดไม่ได้ ให้เศร้าหมองไม่ได้เลย ในการจบเทศนา จุลกาลตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้ประชุมกันดังนี้แหลเรื่องอุบาสกชื่อจุลกาลจบ